เอาหัวนี้หัวนี้แรง
This is the thing
เอาหัวนี้ หัวนี้หัวนี้เจ็บกว่า
that Jedi bought is a gun มันเรียกว่าอะไรหรอ มันเรียกว่า
มันเอามันมีห้านัดเหรอ
อืม เอ ดับเบิลยู เอ็ม
เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ครับครับป้าก็ กระสุนอย่างนี้อีกแล้วเจ็บเลยสิ ถ้าอย่างเงี้ย
ใส่หน้าไหนใส่ ใส่ห้านัดอ๋อเข้าใจละ
เว้ยแต่นี่มีห้านัดเองนะ เท่าเหมือนกันไหม
ไม่ใช่นะนี่ใส่นี้ก่อน
ใส่นั่นก่อนดีลูก
เดี๋ยวจริง ลืม
อืม นี่ครับ เอา
อ่ะ
ห้าห้าอัน
ดูลักษณะครับนี่ครับ เป็นแบบปืนแบบลำกล้องยาวครับ
อ่ะ
ลำกล้องยาวมีกล้องสองครับ สามารถ ยิงโดยยก หรือนอนราบกับพื้นได้
อย่างนี้ไง
ใช่ อย่างนี้ก็ได้
มันมันซูมได้เลยใช่ไหม
ซูมได้ด้วยป้าบอกมันซูมได้ด้วย
สี่
หรือนอนราบกับพื้นได้ นี่ครับ จะได้กำลังจะใส่แล้วครับ
นี่อีกอันหนึ่ง
ใส่แม็กซ์ อ้าว มีกี่อันนะ
ใส่ห้านัดเลย คูณห้า
ใส่ได้อีกลูก มันกดลงมาได้อีก
แต่มันคูณห้านะ
หก
หก
หกในรังเพลิง
นี่นะครับทดสอบเลยครับ
เอาละ เดี๋ยวต้องชักก่อนเดี๋ยว
ไปยืนไปยืนตรงหน้าห้องครัวครับ แล้วก็ยิงป๊าป๊าก็ได้ว่าได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้
นี่ค่ะเกะกะ
เกะกะ
โอ้โห นี่ครับ อืม โอ้โห
ไม่ไม่ไม่สุดไม่สุดดูถึงไม่สุด
ดีๆลูกดีๆ เดี๋ยวจะพังซะก่อนที่จะ ได้เล่นครบ
ติดลำกล้องละยิงนัดเดียว
อ๋อไม่มัน
มันได้แค่นั้นเหรอมาดู
เราใส่เราใส่กระสุนเยอะเกิน
ไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะไปลองยิงสิ
เราใส่เยอะเกิน
เขาใส่เยอะเกิน
มันให้มาหกก็ต้องใส่ได้หกเลย
มันใส่ได้ห้า
เนาะ
โอเค
เสียงกันจริง ดูความ
อ่ะ
เอา เอา พัง พังก่อนไหมเนี่ย
รีโหลดใหม่ก่อน
นี่รถออกแล้วครับ
ก็ถูกแล้วนี่
I don't care ครับ ใส่ไหม เอาใส่ตรงนี้แทนครับ
ถูกแล้วนะสุดแล้วเมื่อกี้สุดแล้ว
เอาสุดแล้วเหรอ
สุดแล้วสิ ไม่สุดอันนี้ไม่สุดเห็นไหม
ได้ไหมเนี่ย จะได้ยิงสักทีไหม
พอดีเนี่ยมันมันลงหลุมพอดี
ดูความแรงหน่อยครับ อืม โอเคใส่ทีละลูกเหรอเราต้องใส่แม็กด้วยลูก
มันต้องใส่แม็กสิมันต้องใส่แม็กสิ นี่มันเป็นยาอ่อน
เราต้องใส่แม็กแล้วยิงแม็กแหละดูซิว่ามันใช้งานได้ไหม ได้ไหม
ไม่สุดนี่ไง
ทำไมปืนอันนี้มันท่าทางจะไม่ได้เรื่องแล้วมั้งจะได้เอาไปคืนดีกว่า
จะได้เล่นไม่เป็นนะ
อืม
ไหนวัดดูสิ
ได้ไหม
อืม
นี่ครับกล่องครับ big size ครับร้อยเก้าเซนฮะ
เออ made in อะไร made in อะไรนะลุง
I don't know you see made in China I think บอบบางอย่างนี้ต้อง China อยู่แล้ว
ไม่รู้
ยังไงก็ได้แล้วไงลูก
นี่ครับป้ามาแล้วครับ โอ้ นี่ไงเห็นปะ
นี่ไง
นี่ไงอย่างเงี้ยลูกเห็นไหม
นี่
แล้วมันก็ปลด
นี่ร้านให้สุดแล้ว
เนี่ยอ่าโอเคไหม
หมดแล้ว
<laughs> จะได้หมด หมดแล้วครับ โอเค เอาไปใหม่อ่า
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
อ่ะเมื่อกี้มีหกไม่ใช่เหรอลูก
หกสิ
หายไปไหนอีกอันนึงไง
อยู่นั่นแหละอยู่ใต้ครับ
อืม
ทำอะไรกันครับ
ประกอบปืน
ลองลองเล่นปืน
เกิดน้ำมันของแม่เท่าไหร่เดี๋ยวแม่สแกนให้
ไม่รู้
ผืนละห้าร้อยแม่
โอ้โห
อ้วกเลยได้ยินเมื่อกี้ผืนห้า
เย่
เดี๋ยวจะขี่ไปคืนที่ดิโลกค่ะ
เย่
ห้าร้อยแม่อาจจะปูได้ทั้งแผ่นเนี่ย ไหนได้ได้ดูซิได้ได้ได้ฝั่งนู้นอ่ะ เออแต่ต้องใส่อย่างนั้นไปก่อนโอเคถูกต้องอย่างนั้นแล้วใส่ไปก่อนแล้วค่อยชัก กระแทกปึ๊กเข้าไปสิ
นี
เออ่
อ่ะ จะลองดู
ดันให้สุด อ่า
ยิงกระจกกระจกจะแตกไหม
ไม่แต่ง
ไม่แตก อ้าว
ชักอีกทีนึง อ้าวลูกกระสุนไม่มีเหรอไอใส่ไม่หมดอ่ะ ไอ้ตรงขาไหนก็อีกนัดหนึ่ง
เดี๋ยวมันขัด
ไม่มันขัด
ไม่ขาดหรอก
อ่า
มีแต่คนโง่แล้วไม่ไม่เป็น โอ้ยทดสะบัดออกงี้เลยเหรอ มันดูลำบากเนาะ
นี่แล้วก็ทำอย่างนี้ เออ มาดูเล่นลำบากอ่ะเจได
บอกให้ซื้อแบบแบตเตอรี่มายิงไม่เชื่อ
เออ
ต่างกันแปดสิบบาท
เหรอ เอ้ย โง่
แต่ข้อเสียคือแบตเตอรี่ไม่ต้องรอชาร์จไงแต่อันนี้ได้เลยทั้งวัน
ก็ไม่เป็นไรก็รอชาร์จแป๊บนึง แล้วก็ใช้งานได้ โอเคครับ เรียบร้อยครับ สุดยอดครับ คุณเจได อีนับ เย่บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย
ไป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 